สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วครับ กับเพจธนวัตน์ กำจัดปลวก วันนี้ก็วันที่ สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ผมก็อยู่ที่พฤกษานารา ห้าสิบสาม ครับผม ก็ ลูกค้าวันนี้ลูกค้าไม่อยู่บ้าน แต่ลูกค้าก็ไม่ค่อยอยู่บ้านเป็นประจำอยู่แล้วครับ ก็ไว้ใจ ให้ผมเข้ามาอัดน้ำยา ก็ งานบริการของผมครับ มีอย่างเดียวที่ยึดถือครับ คือ การบริการของผมคือต้องซื่อตรงต่อลูกค้า แล้วก็เน้นการบริการให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณที่ลูกค้าไว้ใจ ทุกหลังครับ แล้วก็ทุกวันนี้ที่ผม อยู่ได้ บริษัทผมอยู่ได้ก็คือ ลูกค้า ไว้ใจแล้วก็ ลูกค้า ตอบรับทุกท่าน ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้ใจให้ผมไปบริการ แล้วก็ การฉีดปลวกของผมทุกวันนี้แทบจะไม่ได้ลงสื่อโฆษณาหรือว่ายิงแอดอะไรต่างๆเลยครับ ทุกวันนี้อยู่ได้ก็เพราะว่าลูกค้าบอกปากต่อปากครับผม คือผมเน้นการบริการครับว่า ต้องทำให้ดีที่สุด แล้วก็ มีลูกค้าบางคนถามมาว่าคุณธนวัตน์ครับ ถ้าเป็นสัญญารายปีอ่ะคุณธนวัตน์อัดน้ำยาให้ผมทุกครั้งไหม ผมก็ตอบลูกค้าไปว่า ทุกครั้งที่ผมเข้าบ้านลูกค้าครับ ต้องอัดน้ำยาทุกครั้งครับ การบริการของผมถึงจะได้ดีครับ แล้วก็ มาทุกครั้งก็ช่วงนี้มันจะหน้าฝนครับ ผมก็เน้นจากบริเวณภายนอกก่อน เพราะว่า พวกสัตว์มีพิษมันมีเยอะครับ พวกตะเข็บตะขาบอะไรพวกนี้ครับ ผมจึงต้องฉีดปูพรมถึงจะเกิดการช้าล้างบ้าง แต่ยาที่ผมใช้ก็ทนต่อหน้าฝนครับ การช้าล้างมันก็ ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีครับ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณลูกค้าครับ ที่ไว้ใจให้ผมเข้าบริการครับผม ก็ยังไงฝากติดตามทางเพจธนวัตน์ กำจัดปลวกมดแมลงสาบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ